สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel วันนี้ก็อยู่กับหมวกนะครับ
และพัดโบกครับผม
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Nobody สอง ถ้ามี Nobody สอง ก็ต้องมี
ภาคแรก
Nobody หนึ่ง อ่ะ ก็แน่นอนแหละ มันก็คือหนังภาคต่อ
จะบอกว่าถ้ามีคนที่ไม่เคยดูอะแต่ยังไงอะก็จะต้องผ่านตา trailer
อ่า
ของ Nobody ภาคแรกมาได้มาอยู่อะเพราะว่ามันจะเป็น
อ่า
trailer ที่แบบเหมือนอยู่ในรถไฟอะ
อืม
แล้วเป็นคนที่แบบเป็นลุง
อืม
อายุเยอะๆหน่อยแล้วก็
ลงเจียมเจียม
ซื้อกับข้าวซูเปอร์มาอะไรเงี้ยแล้วก็โดนจิโกมาท้าท้าตีท้าต่อยแล้วแกก็ซัดเรียบ
อืม อ่า อ่า
อืมแต่ก็เป็นคนธรรมดา
มันมันเป็น feel เหมือนแบบจอห์นวิกอะไรเงี้ยในในรูปแบบคนธรรมดา
มัน มันจะเป็นฉากแอคชั่น ถ้าเป็นเหมือนกับจอห์นวิกอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบมีสไตล์แบบกังฟูกันฟูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบมีฉากแอคชั่นแบบโพะโพะโพะทำให้รู้ว่าพระเอกเก่งอะแต่อันนี้มันคือแบบมันก็โดนซัดอะ
อืม เออ อ่า อ่า
คือแลกหมัดกันอะตัวเองก็เจ็บเขาก็เจ็บมันก็เจ็บตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเลือดสาด
แล้วก็ก็เดี๋ยวเราย้อนมาเรื่องภาคแรกก่อนแล้วกันอ่ะว่า
อ่ะภาคนี่ก็ภาคแรกอ่ะนี่คือ trailer ภาคแรกเนี่ย
ใช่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 หมายถึงว่าเราจะพูดว่าแบบสรุปเนื้อเรื่องภาคแรกให้ก่อนก่อนที่จะไปพูดภาคสองว่าเฮ้ยทำไมมันดูน่าดูหรือไม่น่าดูยังไงแต่เราจะไม่ได้มานั่ง
ที่พูด อ๋อ โอเค
spoil หรือรีวิวภาคสองนะว่าไปดูมาเป็นยังไงเราไม่ได้พูดอันนั้นเราจะมาชวนคุยว่าควรไปดูในโรงหรือเปล่านะหรือว่าคิดความคิดเห็นเป็นยังไงบ้าง
อืม หรือมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ
ในเรื่อง Nobody ก็จะมีตัวละครที่ชื่อว่า Hutch Mansell
อืม
Mansell คือชายวัยกลางคนธรรมดาเขาก็แบบ feeling แบบคุณลุงอ่ะใช้ชีวิตซ้ำๆทำงานออฟฟิศเป็น routine มากกลับบ้านเวลานี้ขึ้นรถเมล์แล้วก็ลูกไม่สนใจเมียเย็นชาใส่เออดูเป็นแบบพ่อบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ว่าแบบความความจริงแล้วอ่ะเขาคือแบบอดีตมือสังหารระดับรัฐบาล
อืม อืม
เออโดยตำแหน่งของเขาอ่ะมีชื่อด้วยโค้ดของเขาก็คือเหมือนเป็นเหมือนแบบ The Auditor อ่า
อืม
เป็นมันให้ feel เหมือนแบบองค์กรให้นึกถึงจอห์นวิกอะไรเงี้ยนะเมื่อก่อนที่เขาเป็นมือสังหารใช่ปะเขาจะเป็นคนที่ถูกส่งไปเก็บกวาดหรือแม้แต่คนที่แบบอ่า
อ่าฮะ
ซี ไอ เอ เองก็ไม่อยากยุ่งนี่ฟังดูน่ากลัวขึ้นมาไหมกินคราม
อืม นี่มัน Taken นี่นะ
อืมไม่มันมันคือจอห์นวิกแต่ในอีกรูปแบบหนึ่งไง
อ๋อ อ๋อโอเค
เออมันมันมันเคยมีความเชื่อมโยงจอห์นวิกอยู่
จอห์นอ่ะจอห์น
เหมือนพยายามจะให้มันอยู่ในจักรวาลหรือเชื่อมหรือว่าเขาจะทำอะไรเป็นแบบทีมสร้างลองลองไปดูในตอนหลังเราเคยพูดอันนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งมันเป็นหนังที่แบบเหมือนจุดเริ่มต้นของความวินาศในความธรรมดาชีวิตประจำวันก็คือแบบวันหนึ่งมีโจรสองคนมาบุกบ้านของพระเอกใช่ไหมขโมยนาฬิกาขโมยเงิน
อ่า อ่า อืม
ตัวพระเอกก็แน่นอนอ่ะฉันเป็นแบบอดีตมือสังหารแต่เขาก็แบบไม่อยากจะยุ่งก็พยายามจะปล่อยปล่อยเลยตามเลยไปแต่สุดท้ายเขาก็มารู้รู้ว่าเหมือนแบบเฮ้ยมันมีของสำคัญของลูกสาวที่หายไปซึ่งก็คือกำไลหรืออะไรเงี้ย อ่ามันเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่าเขาต้องไปเอากลับตาม ตามเอาของชิ้นนั้นกลับมา ที่เขาก็เริ่มแบบออกตามล่าหาโจร แล้วก็ มีการทวงคืนศักดิ์ศรีในโหมดแบบพ่อบ้านก็แบบพยายามจะทำให้เรื่องมันเงียบๆแต่แน่นอนสุดท้ายก็ไปเจอต่อว่าแบบอ้าวไปชนกับมาเฟียรัสเซียอ่ะ
อืม
pattern เดิม <laughs> เออโดยไม่ตั้งใจอ่ะเสร็จแล้วก็จะมีอะไรไปไม่ได้ก็คือ กลายเป็นกลับสู่โหมดนักฆ่าแล้วก็จัดการกับกลุ่มมาเฟีย โชว์ skill อย่างโหดเหี้ยมแล้วก็การใช้อาวุธอ่ะเราก็อย่างที่บอกไปว่าเห็นตัว trailer หนังในซีนรถบัสใช่ไหม
อ่า อ่า
เออแล้วเขาก็จะแบบแต่เขาก็จะมีความแบบ สร้างจุดน่าสนใจก็คือเขาจะใช้เหมือนแบบเป็นพ่อบ้านใช่ป่ะ
อ่า
สู้ด้วยเครื่องใช้
ไฟฟ้าอย่างเงี้ย
เครื่องใช้ในบ้าน <laughs> อะไรเงี้ยหรือกับดัก ดี ไอ วาย อะไรเงี้ยเออแบบค้วามเป็นแบบดึงดึงดึงความอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบมีเพื่อนนักฆ่ามีอะไรอย่างงี้อ่ะกวาดล้างแก๊ง
โอ ย
มาเฟียอะไรไปจบ สุดท้ายก็เรื่องไม่มีอะไรมากมันก็เป็นกึ่งกึ่ง revenge ตามฆ่าอะไรเงี้ยนะหนัง Underdog
จากที่หมวกเล่ามาเนี่ยนะ คือมันเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งชื่อ Sakamoto Days
อ่า
ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้เลย
อ่า
อ่ะนั่นก็หนึ่งเรื่องแล้วนะแล้วก็โครงสร้างเมื่อกี้มันสามารถเอาหนังยุคประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะใส่ไปได้เกือบทุกเรื่องเลย
อืม เออ
จอห์นวิกคือหนึ่งละ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งที่พูดไปแล้วก็คือ Taken หนึ่งละก็คือพล็อตเดียวกันเลยนะ
คือมันเป็นพล็อตที่คนดูชอบดูเว้ยแต่ว่าเหมือนแค่เอามาเล่าใหม่หรือบิด
อ่า อ่าบิดนิดนึง
ปรับใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะดู Nobody สองนะก็คือหนึ่งตัวพระเอกเราอ่ะมันไม่ใช่คนธรรมดาแต่ว่ามันเป็นอดีตมือสังหารแล้วก็ในภาคแรกอ่ะอาจจะยังไม่เปิดเผยเท่าไหร่แต่ว่าครอบครัวของเขาอ่ะเขารู้แล้วว่าเออพ่อแม่งไม่ใช่คนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย อ่า สามมันยังมีองค์กรที่ยังไม่เปิดเผยคอยจับตาดูเขาอยู่อ่าก็อาจจะมีแบบ
อืม
ค่อยๆเปิดเผยเข้ามาในภาคสองมากขึ้นก็มันก็เป็นจุดเชื่อมโยงไง แล้วก็ตัวโทนหนังเนี่ยมันจะเป็นหนังแอคชั่นแบบถึงถึงเนื้อถึงตัวอย่างจอห์นวิกใช่ไหม แล้วก็มีอารมณ์ขันแบบแห้งๆ feel แบบ Breaking Bad อะไรอย่างนั้นอยู่ถ้าดูซีรีส์แล้วก็
อ่า อ่า
ใส่ความพ่อบ้านเข้ามาอีกเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
มันจะขำแบบ dark dark หน่อย
อะไรประมาณนี้ ขำแบบ dark dark
เออมันมัน
เออมันมันแบบ
มันจะไม่มุกตลกแบบสดใสอ่ะ
อ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยน่ะมันมันก็คือคนดูก็คือแบบพวกหนัง
เออ
Revenge หรือหนัง Underdog ที่แบบเหมือนแบบเฮ้ยจริงๆนึกถึงหนังจีนนึกออกปะ
อืม
มีวิทยายุทธที่แบบโคตรเก่งเลยอะแต่เออแต่แบบเราทำเป็นนิ่งๆแบบเฮ้ยไม่ไม่อยากยุ่งนะไม่อยากยุ่งนะไอ้ตัวกระจอกมาแบบมาคอยกวนกวนกวนใจใช่สะกิดสะกิดจนตอนหลังแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วคุณธรรมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ปล่อยพลังตูมอะไรเงี้ย
ล้ำลึก <chuckles> อ่า อ่า อืม
เราเราในฐานะคนดูมันก็สะใจไงเหมือนแบบ คน เหมือนคนโดนข่มเหงรังแกอะ
นี่ ฉันเป็นประธานบริษัทอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
อารมณ์นี้เลยไหม
อะไรอย่างนั้น
แบบหนังคุณธรรม
เออ
เออ
แล้วก็นั่นแหละแล้วสำหรับภาคตัว Nobody สอง เองมันก็เป็นภาคต่อจากภาคหนึ่งก็ยังเป็นตัวละครเดิมนะครับแล้วก็เหมือนตัวละครพระเอกของเราเนี่ยมันต้องกลับเข้าสู่โลกมืดอีกครั้งหนึ่งตามคำสั่งของกลุ่มมาเฟียสักตัวหรืออะไรเงี้ย
นี่มันก็เหมือนจอห์นวิกสองเหมือนกันเนี่ย
ใช่คือมันเป็น feel เหมือนแบบสุดท้ายแล้วฉันก็อยากใช้ชีวิตที่สงบอยู่กับครอบครัวแต่ก็มีเหตุโดนดึงเข้าไปอีกแล้ว
อ่า เออ
ให้กลับเข้าไปยุ่งวุ่นวายหรืออะไรเงี้ยประสบความสำเร็จในภาคแรกมาเขาก็เลยทำภาคสองขึ้นมาแล้วก็นักแสดงก็ได้ชุดเดิมมาทั้งหมด
อ๋อนี่ไง Derek Kolstad คนเขียนบทเป็นคนเขียนบทจอห์นวิกด้วย
ใช่ก็เป็นคนเดียวกันอืมสำหรับเรื่องย่อภาคสองนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ปีหลังจากภาคแรกตัวพระเอกอะยังติดหนี้กับกลุ่ม Russian Mob อยู่ประมาณสามสิบล้านดอลลาร์แล้วเขาก็ต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าทำภารกิจเพื่อล้างหนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวละครครอบครัวเองอ่ะก็เกิดเหตุการณ์ทำให้เหมือนแบบเฮ้ยจะหา vacation วันหยุดพักผ่อนก็ชวนครอบครัวไปเที่ยวสวนสนุกสวนน้ำแห่งหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วมันก็บังเอิญบังเอิญนะไปเจอกับกลุ่มคนหรือแค่กลุ่มกวนตีนมากลุ่มคนในเมืองเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอะไรเงี้ย
อืม แน่นอนมาก
แล้วก็แน่นอนมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นสุดท้ายแล้วมันก็มีการพัวพันลึกซึ้งมากกว่านั้นก็คือเหมือนแบบเป็น theme park operator ที่แบบมีการทุจริตแล้วก็มีเรื่องของอาชญากรรมอะไรอย่างนี้ที่เขาไปพัวพันสุดท้ายแล้วมันก็เลยลุกลามบานปลายเชื่อว่าตัวเรื่องเองอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนขนาดนั้นหรอก
ก็ถ้า ก็ถ้าหนังแบบเนี้ยก็คือดูเอามันอะ
แต่ก็ดูแบบ เออใช่ดูเอาเอาสนุกแบบไปเพื่อแบบปล่อย entertain นะอะไรอย่างนี้
เอามันอย่างเดียวเลย อ่า วางสมองแล้วต่อยเลือดสาด
เออ อ่ะแต่เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือได้ชารอนสโตน
ซัดกัน อืม
มาแสดงในบทของตัวร้ายแล้วก็เขาให้คำอธิบายว่าสงบแต่โหดเหมือนงูที่พร้อมกัดทันทีนี่ของถ้าใครเป็นแฟนชารอนสโตน
Basic Instinct อะ
เก่านะเออก็ก็ลองกลับไปดูก็ก็ลองไปดูกันได้นะฮะ
อืม
เออ
โหนี่ถ้าพกไอ้ที่เจาะน้ำแข็งอะ
อืม
ที่แกะสลักน้ำแข็งมาด้วยนี่ฮาเลยนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะนั่นแหละอย่างที่บอกไปเขาก็จะเน้นเรื่องความมันในเรื่องของฉากแอคชั่นน่ะที่เป็นเหมือนกับเอ่อเป็นสไตล์ของเรื่องนี้โดยเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือแบบมันจะมันจะดูจริงมากอ่ะก็คือต่อยเตะกันแบบถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะมันจะดูไม่เจ็บอ่ะแต่เรื่องนี้มัน
อืม อืม อ่า
มันดูเจ็บอะ
มันดูแบบโป้ง
แล้วมันเจ็บทั้งสองฝั่งด้วยนะ
ต่อย อ่า
หมายถึงว่ามันมันไม่ใช่เจ็บแค่ฝั่งเดียวอะ
อ่าถ้าแบบจอห์นวิกส่วนใหญ่ก็แบบบู๊แบบส่วนใหญ่ไม่เจ็บแหละแต่ไม่เจ็บแบบไปต่อได้
เออ มัน มันดูเหมือนไม่มีแผลอะเออ
เออ
แบบตกลงมาจากอะไรก็ก็ปุ๊กปุ๊กอ่ะเดินต่อได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออเหมือนเกมไงถ้าแบบจอห์นวิกมันจะเป็นเกม
เออเหมือนเกมอืมใช่ อันนี้มันดูแบบมันมันจริงอะ
อ่า
เรื่องเนี้ยนะที่เป็นที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะแต่ก็น่าลุ้นอยู่นะถ้าเกิดเขาเดินมาอย่างนี้แล้วอะขนาดภาคแรกกับภาคสองโครงเรื่องยังคล้ายๆกันเลยอย่างนี้มันจะมีภาคสามภาคสี่ไหมนะ
เราว่าหนังประเภทเนี้ยมันขึ้นอยู่กับรายได้
อ่า
ถ้ายังทำแบบยังทำเงินให้อยู่ก็ทำต่ออะเออแต่ว่าถ้าแบบ
อืม
เทรนด์เริ่มดูแบบดูกระแสตกหรือว่าคนเริ่มเบื่อเขาก็หยุดทำแค่นั้นอะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ให้ซับซ้อนหรือว่า มีอะไรที่มันจะต้องลึกซึ้งมากกว่าการ entertain
แต่ภาคแรกอะไอตัวพวก figure อะไรพวกเนี้ยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Nobody อะ
อืม
ก็ขายได้นะ
อ๋
ขายขายได้เยอะนะเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เหมือนกัน
อ อ่า อืม
แล้วก็ถ้าพูดถึงรายได้ของภาคแรกอะภาคแรกอะอยู่ที่ประมาณอ่างบทุนสร้างสิบหกล้าน
อืม
อืม ทำรายได้ไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ดจุดห้า
อ๋อ
ก็ถ้ารวมงบพวกนี้มันจะมี
งบการตลาด
รายได้สร้างแล้วก็มี marketing ใช่ไหม
อืม
marketing ก็น่าจะประมาณสามถึงน่าจะประมาณสามสิบก็เท่าหนัง
อืม
น่าจะกำไรประมาณยี่สิบเจ็ด
อืม
ถ้าถ้าดูก็ถือว่าเยอะนะก็
อืม
ก็เอายี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละมามาทำ
มัน worldwide ยังห้าสิบที่รายได้ box office อืมไม่ได้ทำเป็นกอบเป็นกำเป็นหนังฟอร์มใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็เป็นหนังที่แบบทำทำกำไรได้อะไรอยู่เงี้ยเนาะ
ฮะ worldwide ละ worldwide ละ อืม อืม
เออเป็นหนังเหมือนแบบเหมือนช่วงเบรกพักผ่อนระหว่างก่อนที่จะไปแบบ หนังปลายปีอะไรอย่างงี้ไหมคริสต์มาสอะไรเงี้ยกับจะเจอหนังใหญ่อีกรอบหนึ่งเงี้ย
ใช่แล้วคะแนน Rotten Tomato นี่ก็ซัดเข้าไป แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ภาคแรกอะสนุก
อืม อ่า
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เราดูภาคแรกก็ก็ดูเพลินๆ
อืม
เออคือมันเป็น pattern ที่คนย่อยง่ายไงแล้วคนก็รู้สึกอินไปกับตัวละครง่ายอ่ะ
อ่า
คนโดนกดขี่แล้วสุดท้ายสู้ขึ้นมาอย่างเงี้ย เออมันมันเป็นสิ่งที่แบบดูกี่ทีคนก็ไม่เบื่อหรอกอืม
แล้วก็ในในช่วงนั้นน่ะ พอหลังจาก Taken น่ะออกมาของเลียมเนลสันน่ะ ออกมาแล้วมัน work อ่ะ
อืม
หลังจากนั้นน่ะหนังแนวเนี้ยออกมาเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่
เออ มันก็จะแบบอืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราแบบเบื่อกับวงการฮอลลีวูดคืออะไรรู้ปะ จะเป็น Taken เป็นอะไรก็แล้วแต่นะมันชอบคือด้วยเราว่าดาราเอ
อ่า
A-list ระดับ top อ่ะมันแก่ ลุงเลียม แบรดพิต อ่าทอมครูซอายุมันเยอะทุกอย่างมันเลยต้องกลายเป็นว่าเป็นอะไรวะ
retire แล้ว
เออ retire เป็นอดีต former
อืม
ซี ไอ เอ เอฟ บี ไอ องค์กรสายลับสารพัด เราก็ยังเก่งอยู่
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาต้องการความเหมือนกับอย่างที่บอกอะความฉันเป็นประธานบริษัทอะก็คือเหมือนกับมันต้องดูธรรมดา
เออ
มันต้องดูธรรมดาธรรมดาก่อนเป็นลุงไม่มีพิษมีภัยแต่ว่าเหมือนเหมือนจอห์นวิกอย่างเงี้ยจอห์นวิกก็
อ่า อ่ะ ไอ้นี่ด้วยเรื่องไอ้นี่ด้วย
ไม่มีพิษมีภัยแต่ว่าพอไป
ไอ้นี่ ไอ้เดนิเอล
นั่นอ่ะ
วอชิงตันชื่อเรื่องอะไรวะ Equalizer เห็นปะจอห์นวิก
อ่า
Equalizer
อ่าอ่า
อ่า
ต้องเป็นพวกวางมือวางมือแล้วอะไรเงี้ยแต่ไปเป็นเทพอยู่อะไรเงี้ย
อดีต อ่า เออ
อืม
เราไปดูแทบแบบไม่ต้องไม่ต้องอ่าน synopsis อะ ถ้าดูหนังมาโทนนี้นะแล้วแก่นะมึงต้อง
อืม
retire
อืมแน่นอน
<laughs> มึงต้อง retire จากอะไรแล้วก็ ฉันต้องไปเป็นพนักงานโกดังเงียบ
แบบ
ๆทำ
no name I am nobody <chuckles> อืม
ถูก ไปอยู่เกาะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันพอไปดูอีกทีมันก็มันก็เบื่อแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วหนังพวกนี้เขาก็ไม่ได้แคร์หรอกเขาก็
อืม
ขายแอคชั่นอ่ะ
เรา เราควรจะเบื่อกับหนังพวกนี้ไหมเอาตรงๆเบื่อไหมหรือยังก็ยังดูมีมาก็ดูอยู่
อ่าหลังๆก็ไม่ได้ดูแล้วนะก็จะดูเฉพาะเรื่องที่ที่ตามจริงๆเช่น Taken อ่า Taken ก็ไม่ได้ตามละพูดผิด John Wick อย่าง John Wick อย่างเงี้ยดูเพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อยๆออกทะเลไปเรื่อยๆ <chuckles> deep เข้าไปในเรื่ององค์กรองค์กรใช่ไหม
อ่า
เอออันนั้นอ่ะตามแต่ว่าถ้าเป็นหนังที่มาเริ่มเปิด ไอ พี ใหม่อะเรื่องใหม่เลยอะก็ไม่ได้ดูละ
อ่า
อย่างช่วงเนี้ยหนังของเลียมเนลสันหนังของอะไรนะที่ เรื่องอะไรแคลงอะเรื่องของ
เจสัน
เจสันเออนั่นแหละก็ไม่ได้ดูแล้วนะแต่สมัยก่อนนะช่วงเขาออกมาแรกๆอ่ะก็ดูอยู่นะ
อ่า อ่าอ่า
อ่า The Rock เนี้ย
อ่า
แต่แนวนะนี่ก็ไม่ได้ดูละก็คงเริ่มเอียน
อืม
เหมือนคล้ายๆหนังซูเปอร์ฮีโร่อะที่แบบอยู่ดีก็ซูเปอร์ฮีโร่กันจังเลยอะไรเงี้ย
อืม เออ อย่าง Equalizer เขาก็ มีความแบบภาคหลังๆก็เหมือนแบบแค่ย้ายไปอิตาลีอยู่อะไรเงี้ยเราก็ งั้นก็มาเจอกับคน local pattern เดิมเลย
อืม
เออไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่าง ออกไป
แล้วเรื่องนี้แหละครับ Nobody ภาคสองเนี่ยแหละครับ
เราว่ามันก็เหมือนกันแหละ
<laughs> สรุปมาถึงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็คือก็ไปดูได้นะเอาสนุกดูอย่างดูตัวอย่างแล้วก็เหมือนแบบเอ้ยไปสวนน้ำ theme park ก็อ่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ
อ่า
แต่แต่เบื่อไหมก็น่าเข้าไปดูก็อาจจะเบื่ออยู่ที่ว่าแบบทำออกมาให้แบบดูน่าติดตามแค่ไหนอ่ะอืม
อืม ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคาดหวังอะไรกับมันนะเนาะ
อืม
ถ้าจะไปคาดหวังเนื้อเรื่องใหม่ๆก็คงยากแต่ถ้าไปคาดหวังกับฉากแอคชั่นที่
อืม
แปลกและแตกต่างออกจากเรื่องอื่นเนี่ย
อืม
เรื่องเนี้ยคิดว่าให้ได้
ก็ถ้าใครไปดูมาแล้วชอบไม่ชอบหรือเป็นแฟนยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ